โอ้เปื่อยมากครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันเดียวนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันแล้วนะครับผม นี่วันนี้คุณราชาได้ของกินมาอีกแล้ว นี่ได้พกผักมาด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็นยอดถั่วลันเต้าแล้วก็ผัก ของโปรดของตากล้องเลยครับอันนี้ คุณราชาก็ชอบกินเหมือนกัน วันนี้ได้แต่งยักษ์มาด้วยนะก็ ว้าว แต่งยักษ์ แล้วก็ ขาหมูนะครับผม วันนี้ได้ขาหมูมาให้แล้ว โอ้โหโคตรขาหมูด้วยนะครับ วันนี้คุณราชาจะ ขาหมูต้มน้ำปลานะครับผม เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องก่อนครับไปเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับผมนี่เครื่องปรุงก่อนนี้มินี่นะครับผมซีอิ๊วดำน้ำปลาซีอิ๊วขาวนะครับผมขาหมูตามด้วยน้ำตาลทรายขาว แล้วก็เกลือชูรสนะครับผมกระเทียม แล้วก็ตะไคร้อันนี้ผักชีนะครับผมนี่แตงยักษ์ครับผม ขิงข่า พริก มะนาวผักนะครับผมผักนี่จะมี2อย่างด้วย อร่อยมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับเตรียมเครื่องก่อนนะครับผมนี่ตะไคร้ตะกองนี่ลูกนี่แมวนี่ก็ลูกบ่าวลูกสาว นี่นะครับผม ขิงครับ เอาละ ขิงก็ได้แล้ว ค่ะ พอแล้วครับก็ประมาณนี้นะครับผม กระเทียม นี่ สับขาหมูก่อน กล้องเลยอยู่ด้านข้างนี่กล้องเดี๋ยวมันจะโดนตะกล้อง นี่แหละกล้องต้องสับประมาณนี้นะครับผม อย่ามาอยู่ใกล้ลูกไป เฮ้ย นี่ลูกนี่ นี่เดี๋ยวล้างน้ำก่อนนะครับ นี่บริษัทใส่น้ำมาแล้วนะครับผมโอ้เยอะไปปะ ไปแล้ว นี่ใส่เครื่องลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ขาหมูลงไป เกลือนิดหน่อยนะครับผม เอาละซีอิ๊วดำนะครับผม ก็ใส่น้ำปลานะครับ2 ทัพพีเลย 1 2ใส่ชูรสนิดหน่อยนะครับนี่ชูรส ใส่ลงไปเลย1 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับผม ระหว่างที่รอ เราก็ทำน้ำจิ้มนะครับผม ในขิงนะครับผม นี่ลองใส่ขิงหน่อยนะครับ ก็รากผักชีครับผม นี่ร้อนอ้วมมากเลยนะครับผม ฝนตกมากก็ ไม่เย็นนะครับเอาละใส่รากผักชีลงไปตามด้วยพริกนะครับ นี่ก็ใส่แซ่บๆเลยนะครับผม ใส่พริกลงไปตามด้วยกระเทียมนะครับผม ชีนะครับ มะนาวครับ นี่มะนาวน้ำลายไหลแล้ว ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ ตำเลย ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาปรุงเครื่องก่อนนะครับผม นี่ผงนัวครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับผมช่วงนี้ไม่ได้ซื้อน้ำตาลปี๊บมานะครับใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับผม รสชาติก็อาจจะแตกต่างกันหน่อย ตามด้วยน้ำปลานะครับ 1 2ครับผม มะนาว น้ำลายไหลเลยนะครับผม เอาละทีนี้ก็ใส่น้ำลงไปนะครับ ผักชีลงไปนะครับผม <coughs> เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างคุณผู้ชม น่ากินไหมครับ นี่ครับผมประมาณนี้นะครับ ว้าว คุณผู้ชมฝนก็ตกลงมาแล้วครับตอนนี้ฝนก็ตกลงมาแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้างในนะค่ำมืดแล้วนะครับผมปานทูคอ โอ้โหน่ากินไม่ดีนะเดี๋ยวนะ โอ้โหน่ากินไหมครับไม่ เดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะนะครับฝนตกแล้ว
ครับต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับเนาะไปพวกผักโหน้ำพริกนี้วันนี้ไม่กินนะครับขอเก็บไว้ก่อนน้ำพริก <laughs> น้ำพริกอร่อยนะครับผมสองสูตรวันนี้ <coughs> มีผักด้วยผักชีด้วย อันนี้ยอดถั่วลันเตาแล้วก็แตงนะครับผมอันนี้จะเป็นแตงยักษ์ครับผม ขออนุญาต ใช้มือนะครับดู โอ้เปื่อยมากครับคุณผู้ชม เหมาะอีล้ำเหลือคุณผู้ชม ละลายในปากเลยนะครับผมเพราะว่ามัน <coughs> ข้าวสารต้มเปื่อยแล้วชั่วโมงกว่านะครับกว่าจะได้กินนะครับผม ทีแรกว่าจะ1 ชั่วโมงไม่เปื่อยนะครับผมอันนี้เกือบ2 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มันจะหอมกลิ่นสมุนไพรแล้วก็หวานกลิ่นน้ำปลานะครับผมอร่อยมากครับ ข้างนอกกินไม่ได้แล้วนะครับผมฝนตกมีฝนอีกแล้ววันนี้ <laughs> พอกินข้างในเดี๋ยวขอกินกับน้ำจิ้มก่อนนะครับผม โอ้โหดู ฟ้าร้องครึ่งๆแล้วนะครับ ยิ่งเรามากินกับน้ำจิ้มนี่นะครับผมโอ้โหเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชม โอ้สุดๆเลยนะครับเดี๋ยวลูกเดี๋ยวขอให้ลูกกินก่อนนะครับผม บ่าลูกสาวเต็มครับเต็มตักนะ ผักสดๆครับผม แกงยักษ์นี่อร่อยนะครับ น่าคนละสารในขับผักไม่ได้นะครับผักอร่อยมาก แตงนี่เขาปลูกในไร่มันอร่อยครับผม อร่อยกว่าแตงกวาอีกตัวนี้นะครับ มันจะมีช่วงนี้ครับผมถ้าหน้าหนาวเข้าไปไม่ค่อยมีนะ เหมาะครับ อันนี้จะเป็นยอดถั่วลันเต้านะครับผม ถั่วลันเต้ากินกับอะไรก็อร่อย อันนี้แต่ไม่รู้จักชื่อนะครับผมชื่ออะไรนะที่ลืมคนละสารจำไม่ค่อยได้ แต่ก็ตาก็ชอบกินมากอร่อยมากครับผักตัวนี้นะครับ สองอย่างนี้นะครับผมที่บ้านคนละสารชอบกินมาก มาเป็นผักที่เขา ปลูก ในท่อนะครับผมเป็นออร์แกนิก ปลอดสารพิษนะครับตัวนี้ เป็นแบบสดๆแบบนี้ก็ได้ จิ้มก็แซ่บครับผม ผักชีไม่ได้ซื้อนะครับเราเรียนของน้องเพื่อนที่ทำงานเอามาให้ พ่อแม่เพื่อนน่าจะปลูกนะครับผมปลูกคนเดียวนะครับ สวยมากราคาถูกด้วยช่วงนี้ อร่อยมากครับ อ๋อ คลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ